สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่เจ็ด
อืมทำ
เดือนสิงหาคมฮะใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อ วันนี้ไปมามาเก็บเห็ด เห็นแล้วนี่
เออ เห็นแล้วเฮ็ดเฮ็ดผึ่งจ้ะนี่ตรงนี้
เห็น ครับ
เออ
เอ่อพูดภาษาอังกฤษนะ เอ่อขอบคุณมากครับ <laughs> Thank you very much uh, for sixty thousand subscribers now. หกหมื่น
อืม
subscribers. Thank you.
อ่าขอบคุณมากๆสำหรับเอ่อ หกหกหมื่นการติดตามเนาะจ้ะเนาะป้านกก็ซาบซึ้งเหมือนเดิมจ้ะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆจ้ะ อืม
ครับ โอเค
ถ้ายังไงก็เดี๋ยวป้านกพาไปเก็บเห็ดเหมือนเดิมเนาะเนาะจ้ะเนาะ ไป
อ่ะ
เดี๋ยวเอาเอาดอกนี้นะเอาดอกนี้
อืม
จ้ะ เห็นแต่หัวมันเนาะคิดว่าแต่มันไม่ใช่จ้ะนี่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  ดอกเห็ด ปาดงามจ้ะเฮ้ย งามงามงาม นะ เอาลุงอ้วนเก็บ วันนี้พามาป่าโคกมาเลยจ้ะเด้อ
อืม โอ้ ดีดี
เออดีงามงามนั่น ดอกงามงามจ้ะ นี่ ตรงนี้ป้านกเคยเก็บอยู่จ้ะแต่ว่า ตอนนั้นมันยังเล็กอยู่เนาะ นี่ ตุ่มตุ่ม น่ะ ขามันอวบดีจ้ะ นี่นี่นี่ สีมันจะ ออกขาวเนาะจ้ะเนาะ นะ อ้วน กว่าจะเก็บได้ นี่จ้ะ ดอกมัน โอ้ย เออทำปะพอ เฮ็ดไอ้นั่น เฮ็ดผึ่งเนยลงอ้วนเหยียบแตกมุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะนู่นน่ะ นะ
อืมผมไหม
อยู่ดู
<laughs>
เหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะเฮ็ดผึ่งเนย นี่นี่นี่ หัว ไปหมดแล้วจ้ะแต่ว่า ลองดูสิโอ้ยแหว่งคือเก่าจ้ะนั่น แต่ว่าได้อยู่เนาะจ้ะเนาะนี่น่ะ ดอกมันงามงามจ้ะ นั่น ดอกเดียวตรงนี้โอ้ย เห็ดเหลืองดอก ใหญ่ใหญ่ Nära din fot också där.
Mm. Ja, ni.
ดอกน้อย อืม สองดอก นี่นี่ตรงนี้อีกแฮะ också นี่ด้วย เดี๋ยวกระดกไทย นี่นะ นั่นน่ะ
ใหญ่
อืม น้อยด้วยนะ น้อยด้วย นี่น้อยด้วย อะไร อีกแหละ อ๋อฮะ ค่ะ <laughs> ตัวอย่างใหญ่ อีกแล้วจ้ะนั่นน่ะ ป้าดโถ นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> จ้ะเห็ดเหลืองหลายดอก นี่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  อ้วนเก็บ นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับหัวเหยียบมันจ้ะ นี่นะดอกเห็ด นั่น ดอกมันจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นั่นจ้ะ นี่นี่ขนาด หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ เดี๋ยวขยับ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  ข้างบนก็มีแต่ว่ายังเป็นดอกหน่อยอยู่จ้ะ เดี๋ยว บางอันก็ยังน้อยอยู่เนาะ แต่มันก็จะเหลือไว้คือเก่าจ้ะ นี่ เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็ใหญ่จ้ะ ดอกน้อยเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับมาทางนี้อีกจ้ะ นี่นี่นี่ ขอโทษขอโทษจ้ะ เดี๋ยว นู่นอีกจ้ะนี่นะนี่นะ ไม่เห็น นี่ พลกก็ได้แต่ นั่นน่ะ อืม นี่นะ <coughs> คันคอ <laughs> นี่จ้ะ ดอกนี้เดี๋ยวไปดูก่อน ขยับมาอีกนิดนึง ก็จะเจออีก หน่อยนึงจ้ะนี่ ดอกเห็ด มัน ยังน้อยอยู่เนาะแต่เนาะแต่ว่าก็เอาได้ที่เขา นี่นะ ดอกเห็ดจ้ะ อันไหนน้อยโพดจะเงียบปนกจะเก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะอีกดอก นี่ นี่จ้ะ โลนี้โอ้เสียงแดดแม่ แดดมันส่งจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังจะสี่โมงเย็นแล้วจ้ะ หรือสี่โมงเย็นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ <laughs> ไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกแต่ว่าประมาณนั้นเลยจ้ะ ตอนนี้ตะวันตกดินก็สามทุ่มจ้ะ วันปนก นี่ นี่ ดอกนี้ก็มองไม่เห็นอีกแล้วจ้ะนี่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  <laughs> ดอกเห็ด น่ะ กำลังขึ้นจ้ะโอ้ ปนกก็จะเงียดเอาคือเก่าจ้ะนี่อืม นั่น ดอกงามอยู่จ้ะเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อ้วนบอกว่าเห็น เห็ดผึ่ง อืม อ๋อ
ดีครับ
ดีดีดี
ครับผม
เก็บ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  โอ้
ไหน ไม่ดี
ไม่ดีป่ะ
อ่า นั่นนะ
อ่ะ โอเค
Eller?
อ๋อ แค่ลอย ลอยถากกิน เอาไปก่อนเราจะเนาะเห็นเห็ดเหลืองสองสามดอกจากนี้น่ะ ดอกมันดอกมัน โอ้อะไรใครมาทิ้งกระป๋อง นี่จ้ะ เห็ดเหลือง น่ะ ดอกงามอยู่จ้ะ เฮ้ยเฮ้ย นู่นอีก เดี๋ยว ไปเอาก่อน จ้ะ ไปยะ นั่น อันตุ่มน้อยๆไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะน้อยโพดจ้ะ จ้ะเห็ดเหลือง เยอะๆแต่ว่ามันมันยังเล็กอยู่จ้ะนี่เดี๋ยวเราป้านกไทยจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีจ้ะนี่นะ นี่ ให้นะ ถ้าฝนตกมามันก็ใหญ่จ้ะเนี่ย เต็มด้วยเนาะ ไม่เห็นไหม ลุงอ้วนจะเลือกเอา กลับมาเก็บตรงนี้ ดอกแห้งๆจ้ะแต่ว่า พอได้อยู่ ฝนมันไม่ตกจ้ะ ตั้งแต่หลายวันแหละ เห็ดเนี่ยป้านกจะเหลือไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เป็นเห็ดผึ่ง นี่นี่นี่ดอกมันกำลังโผล่จ้ะนี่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  น้อยน้อย นะ นี่นี่กำลังโผล่อีกนี่นี่แต่ว่าอันนี้ แห้งเนาะแต่ว่านี่นะอีกอีกดอกนี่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  ฝั่งนี้จ้ะ นี่ ดอกใหญ่ โอ้โห นี่ งามจ้ะ สองดอกแต่ว่าเชิงแหว่งแหว่งได้ยุเนาะจ้ะเนาะนี่นะ นี่อุ้ยนี่อีก เนี่ยหลายดอกจ้ะแต่ว่า น้อยน้อยนี่นี่นี่ดอกมัน นี่ด้าเนี่ย แต่ว่า น้อยโพดจ้ะ ได้แค่สองดอก เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นเห็ดไอ เห็ดไอเนี่ยเหมือนคล้ายๆเห็ดหนังไก่จ้ะ มันจะมีสีขาวกับสีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอันนี้เห็ดนี่เห็ดแครอทแต่ว่ามัน มันไม่สวยจ้ะ โอ้ย น่ะจ้ะ เห็ดอันนี้ มันจะมีแบบมีหนามกับไม่มีหนามเนาะ นี่จะ แต่ว่านี่จะเป็นแบบมีหนามจ้ะ กินได้จ้ะเห็ดนี่ ดูเอามาทางยวง มันติดกันเนาะจ้ะเนาะเนาะ สองสาม คุณมันจ้ะนี่ นี่นี่นี่เห็ดเห็ดผึ่งโอ้ โทษโทษโทษสองสองดอกสองดอก นู่นอีกดอกนึงเดี๋ยวป้านกถ่ายดู นู่นนู่นนู่น นู่นนะจ้ะนั่น ได้เห็นมันเนาะเอาเอาดอกนั่นก่อนก็แล้วกัน นี่จ้ะเนาะนี่นะดอกงาม นี่นี่นี่ โอ้ยตอนแรกนึกว่าแต่ไม่ใช่จ้ะ เงียบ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  นี่ งัดเอาเลยเนาะ นั่น ดอกมันงามจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี่มันเอียงก็เทเลยเลยจ้ะ เดี๋ยวจะจะเอาได้ไหมเดี๋ยวป้านก ถ่ายดูนี่จ้ะ เนี่ย เห็นแต่ดอกนี่เนาะจ้ะเนาะตอนแรกนี่ เนี่ยเอาเลย น่ะ ดอกมัน มันกำลังขึ้นจ้ะ รอยมันขึ้นแล้วก็ก็มีแต่ว่า ตรงนี้ดอกเพิ่งขึ้นเนาะจ้ะเนาะจ้ะ เห็ดเหลืองอีกแล้ว <laughs> สองสามดอก นี่ ดอกมันจะโอ้ยแตก นั่นน่ะ แตกเลยจ้ะ ไอ้แต่ขามัน นี่นี่นี่ จวกขึ้นรถนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ใส่ ใส่มด โอ้ย เห็ดเหลืองเยอะเยอะจะปลานี่แต่ว่ามันยังน้อย ถ้าฝนตกลงมานี่ปลาดุกว่าได้ได้เต็มกระตาจ้ะ เยอะจริงปลานี่ป้านกไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกจ้ะนี่ มาหาป่าใหม่ๆเนาะเพราะว่า ป่าเก่าๆที่ป้านกเก็บอะ มัน มันแห้งจ้ะ เราเฮ็ดมันก็ไม่ขึ้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะไปดูหลายวันแล้วป้านกยังไม่ไปดูจากป่าโคกมานะ ไปดูว่ามันจะขึ้นไหม ว่าจะเนาะนี่ ได้จ้ะ เดินมาเจออีกแล้ว <laughs> เห็ดเหลือง เยอะเยอะจ้ะ แต่ว่า ไม่ได้เก็บไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแต่อันที่ไหนที่เก็บได้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เท่านั้นจ้ะ ได้เห็น นู่นก็ใช่ตรงนู้นก็แม่นจ้ะ มีแต่ขนาดนั่นจ้ะ มันยังน้อยโพดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไว้ค่อยให้มันใหญ่ก่อนค่อยมา ใหม่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เห็นมาแต่ไกล นึกว่าจะไม่ใช่จ้ะนี่นี่นี่ดอกมัน นี่นะ วันนี้มาป่าใหม่ป่านี่ไม่รู้ไม่เคยมาจ้ะนี่นะ เห็ดมันขึ้น โอ้โหนี่ โอ้ยงามจ้ะนะ ดอกงามงาม โอ้ยได้หลายดอกเลยเด้อนี่เด้อจ้ะเจอเห็ดผึ่งอีกดอกนึง นี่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 ดอกน้อยจ้ะ ดูสิดูสิ โอ้โห นี่จ้ะ นั่น มีถากน้อยด้วย แต่เอาได้อยู่จ้ะเนาะนี่นะ อุ้ย สวยสวยสวยดอกนี่ นี่นะจ้ะ ดอกเห็ด โอ้ย ดอกงามเด้อจ้ะเด้อ ดินแห้งๆจ้ะแต่ว่าก็คืนได้เนาะ นี่นะจ้ะดอกเห็ด เดินมาเจอเห็ดผึ่งอีกแล้วแต่ว่า เป็นแนวๆนี่จ้ะนี่นะ มันก็มัน แบบไม่ค่อยสวยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย นี่จ้ะ ป่าแห้งๆเราก็เห็ดจะเป็นแบบอย่างนี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปปาดดูเนาะว่ากินได้ไหมจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งจ้ะ นี่จ้ะอีกดอกนึง แต่ว่า โอ้ย เพอเวอร์จ้ะนี่นะ กินได้ไหมกินได้ไหม เห็ดก็แห้งแห้งจ้ะนั่นน่ะ ปาดติโทเขียวพร้อมจ้ะดอกนี่งามเลย เดี๋ยวป้านกจะทิ้งไว้นี่แหละ เราจะเนาะ โอ้ยเสียดายเนาะ โอ้ยนี่ดอกนี้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี้ละ แต่ว่า น่าจะสภาพไม่ต่างกันมากจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะถ่ายดูนี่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 ดอกมัน นี่สภาพปลาจ้ะ เป็นแบบนี้เนาะ เห็ดผึ่ง นี่นี่นี่ดอกเห็ดจ้ะ นี่ ดูสิดูสินั่น โอ้โห นั่นดอกนี้ได้อยู่จ้ะ เนาะ ก็กินได้จ้ะนี่ จ้ะ เห็นเห็ดผึ่งตัว ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยโอ้ย เพอเวอร์แล้วจ้ะเนาะสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปนกดูก่อนดอกนี่นะ ดอกนี้เอาได้ไหม นี่ป้า นั่นจ้ะ ร้อยมันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ดกไปอีกทางหนึ่ง นั่งทางนู้นดีกว่า ได้เห็นชัดๆจ้ะ โอ้ยหนูเลยเห็นดอกเทานู่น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  น่ะได้เห็นขาวๆนั่นน่ะจ้ะนั่นน่ะ ดอกมันเทาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกจะดูดอกนี้ นี่นะ โอ้ย ได้ไหมได้ไหม อืม มันสิตะแคงตะแคงจ้ะ อือหือขานิ่ม นี่ โอ้โห เป็นแนวนี่จ้ะอืม หัน <laughs> รอยมันติดไอ้นี่จ้ะ ติดไอ้ หลากไม้ นี่นี่ดอกนี้ โอ้ยดอกนี้เอาไว้นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ ให้มัน ไอ้เนื้อน่ะมันกินนอนมันกินไป นี่ก็เน่าเลยจ้ะ แต่ว่าปนุกก็จะเอาลงปนุกจะลองไปปาดเอาเนาะ เดี๋ยวลองดูดอกนี้ดู โอ้ยเสียดายจ้ะ นี่นะ อันนี้ก็เอาไม่ได้แล้วจ้ะนะ เฮ็ด อืมเสียดายเนาะ มาจ้ะ ป้านกจะตัดขาเห็ดผึ่งที่ป้านกได้วันนี้ให้ดูเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ได้หน่อยนึงจ้ะ ปาด เข้าไป ถากเข้าไปนอนอยู่ในนี่จ้ะเดี๋ยวจะปาดให้ดูด้วย โพดโพเด้อนี่ถากเลย นะจ้ะ มันเข้าไปอยู่เลย ออกมาทำไมนี่ เสียดาย นะ อ่อนๆจ้ะดอกเห็ด เสียดายได้นิดเดียวเนาะ นี่ แม้ปีที่แล้วป้านกเก็บอยู่คนเดียวป่าของมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายจริงๆจ้ะ หลายจนแบบ แบบไม่รู้จะสาธยายยังไงนะจ๊ะปีที่แล้วเนาะ มีแต่ดอกงามๆตุมุติมิ แม่ป้านกกรีดอยู่คนเดียวในป่าเนาะ ตีลังกากลับหลัง <laughs> คานตีลังกากลับหน้ากลับหลังอยู่คนเดียวกรีดกรีดโอ้ย มันขึ้นเยอะจริงๆจ้ะปีที่แล้วอะ เยอะแบบ ไม่รู้จะ ว่ายังไงเนาะมันขึ้นซ้อนกันสองดอกสามดอกโอ้ย เก็บ คานเก็บออกจากปีที่แล้วโอ้ยเยอะจริงๆ <laughs> ปีนี้ไม่มีเลยจ้ะ มีห่างๆแต่ว่ามันเป็นธรรมดาของเห็ดผึ่งจ้ะถ้าเกิด ถ้าเกิด มันจะแบบเว้นปีอะจ้ะถ้ามันเยอะ มันเยอะปีที่แล้วเนาะปีนี้มันก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันก็จะพอให้เก็บอยู่จ้ะแต่ว่าปีนี้ เหมือนฝนมันไม่ค่อยตกแล้วก็ หิมะก็ไม่มีจ้ะตอนหน้าหน้าหนาวอะ ปีปีที่ผ่านมาเนี่ยจ้ะนี่ดอกงาม อันนี้ก็แหวง โอ้ยป้านกขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ สำหรับการติดตามป้านกได้หกหมื่นซับแล้วป้านกดีใจจนจ้ะ ขอบคุณมากๆมีอะไรก็ติชมป้านกได้เหมือนเดิมเลยจ้ะเด้อ ป้านกก็พร้อมจะรับฟังแล้วก็ พร้อมที่จะปรับปรุงจ้ะ ก็มีหลายๆคนเข้ามา แนะนำป้านกหลายๆอย่างเลยจ้ะเนาะป้านกก็ขอบคุณมากๆจ้ะ ป้านกก็ จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นเด้อจ้ะเด้อ ก็มีหลายๆคนที่แนะนำป้านกเนาะป้านกก็ ทำตาม หลายๆคนขอบคุณมากๆเลยจ้ะเด้อ ที่ป้านก ที่มา แบบมาแนะนำป้านกอะจ้ะ ขอบคุณมากๆมีอะไรก็ติชมป้านกได้คือเก่าจ้ะ นี่ดอกเห็ด <laughs> ป้านกก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าก็ ป้านกก็ไม่ค่อยจะมีเวลา เยอะเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะเก็บเห็ดนี่ก็คือเป็นเหมือนงานอดิเรกของป้านกจ้ะ งานหลักป้านกก็คือคัดกระไดไถส้วมคือเก่าเลยจ้ะก็โรงเรียนเนาะ งานหลัก แต่ว่าเวลาหนาเฮ็ดมันก็จะแบบอยู่ไม่ได้ดอกจ้ะต้องมาต้องมาเก็บเฮ็ด มันมันนอนไม่หลับอะจ้ะ แต่ว่าปีนี้ก็นั่นแหละ ถ้าฝนมันตกดีๆป้านกก็จะออกมาเกือบทุกวันนั่นจ้ะ แต่ว่า ปีนี้มันโอ้ย ฝนมันไม่ตกจ้ะ มันตกแล้วมันก็หายไปนี่นะ ดูเฮ็ดจ้ะจ้ะ คอยคอยดูเดือนนี้แหละมันจะตกมาอีกไหมเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันตกมาก็ ป้านกเก็บเมื่อปีที่แล้วเนาะ อันนี้เน่าจ้ะป้านกก็ลองเอามาไปงั้นแหละ เห็นมันเน่า น่ะ ดอกมันก็ยังพอพอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะโอ้ย เคียงแม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป้านกขันกล้องจะนิดกันจ้ะ ดอกอ่อนน้อยๆจ้ะ ปีที่แล้วโอ้ยเฮ็ด โอ้ยป้านกไม่รู้จะ แบบ ขนกลับหม้อไม่ไหวจ้ะ ปีนี้โอ้ย ไม่คือเลยเนาะจ้ะเนาะ ปีที่แล้วแหมสนั่นหวั่นไหวจริงๆจ้ะเฮ็ด <laughs> ปีก่อนนู้นก็นู่นเนาะก็ก็เกาะอะ <laughs> ไปเก็บกันในเกาะไกลไก่ แต่ก็ได้เฮ็ดเยอะปีนั้น ปีนี้ไม่ได้ไปดอกจ้ะ เพราะว่า อากาศมันก็จะคือๆกันนี่แหละจ้ะ สภาพอากาศเนาะจ้ะเนาะ นี่นะดอกเห็ด มันเหมือนแบบ เครื่องเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ นี่ ป้านกจะไป ตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วจ้ะ ป้านกว่าจะไป ซื้อของ ต่อจากออกจากป่าเนาะเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนจ้ะ เพราะว่า กลัวเห็บมันขึ้น กลัวเห็บมันมันเกาะแล้วมันกัด พอมันกัดแล้วถ้าเราไปอาบน้ำมันก็ไม่รุดจ้ะ ถ้ามันได้กัดเราแล้วอะแต่ถ้ามันเกาะเราสลัดสลัดมันก็ พอออกอยู่จ้ะแต่ว่า ถ้ามันกัดแล้วโอ้ยสามวันบางทีไปเห็นถึงไปเห็นจ้ะนะ ดอกเห็ดดอกนี้งามงาม ถ้ามันกัดแล้วแม่ คันเป็นเดือนจ้ะ ตัวน้อยๆน่ะ เห็บอะ เราก็เป็นแผลเป็นเลยที่นี่ เนี่ยปนกกำตำแขนปนกเนี่ยมีแต่รอยเห็บจ้ะ บางทีมันกัดแป๊บเดียวเองก็คันจน นี่จ้ะดอกนี้ไม่ค่อยสวยอันนี้เหลือดอกนึง ดอกนี้ก็ไม่ค่อยสวยจ้ะ แต่ว่าปนกก็จะเอาคือเก่า จะได้มีเห็นดอกเพเวอร์เพเวหลายดอกอยู่จ้ะแต่ว่า มันเอาไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่ ดอกนี้ ขายังแข็งอยู่จ้ะนะ ขามันแข็งแข็ง นี่เดี๋ยวป้านกโชว์ผลงานป้านกเนาะวันนี้ ได้หน่อยนึงจ้ะ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้ะ ผลงานป้านกวันนี้จ้ะ <laughs> ได้หน่อยนึงนะจ้ะเนาะ มันป่ามันแห้งจ้ะแต่ก็ยัง ยังดีที่ได้เห็ดดอกงามๆจ้ะเนาะ ดอกเห็ด ดอก ดอกงามเนาะจ้ะเนาะ พอได้แกงนึงจ้ะ
โอเค
อืม ไปกลับบ้าน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้ะเด้อสำหรับการติดตามป้านก ถ้ายังไงป้านกเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านกก็จะเข้าป่าเหมือนเดิมนะจ้ะพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะจ้ะเนาะวันนี้วันศุกร์เพิ่งเลิกงานก็เลยเข้าป่ากัน